ทำอะไรอยู่คะคุณแม่คะ
ชักจะนั่งไม่ไหวแล้วละเล็ก
อ้าวจะนอนเหรอคะ
บ้าสมัยนี้นะ แสง UV มันแรงมากๆเลยทีเดียวเนี่ย
ใช่ใช
จะบอ่กว่าโอ้ยคุณแม่นะ กลัวผิวไหม้เกรียมอ่ะ
โอ้ยคุณแม่ยังสวยเช้งกระเดะเป๊ะขนาดนี้กลัวอะไรคะ
ไม่มา ไอ้ สวยเนี่ยสวยแต่กลัวดำ
โอ้ยถ้างั้นหนูมีผลิตภัณฑ์ที่แบบดูแลผิวหน้าให้คุณแม่คงสภาพความสวยสดกระจ่าง
ไอ้ที่ว่าเนี่ยมันพวกประเภทแบบกันแดดอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเสนอใช่เลยนะฉันขอบอกตามตรงเลยนะว่าเวลาฉันใช้ครีมกันแดดมานักต่อนนักเนี่ยนะทั้งหนาเหนียวแล้วก็โอ้โหเหนอะหนะไปหมดเลยแต่งหน้าก็ยากลำบากลำบนมากๆเลยและสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะกันแดดได้
อ่ะ
ไม่มันเยอะอย่างนี้
โอ้โห อ่ะถ้างั้นลองดูนี่ก่อน
อะไร อันนี้คืออะไร
อันเนี้ยหนูแนะนำเลยนะคุณแม่เพราะว่า Zeta Professional Sunscreen SPF 30 เนี่ยมันดีมันเลิศ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าสมมติ SPF 30 ขนาดนี้เนี่ยนะฉันขอบอกเลยว่ามันเหนียวเหนอะหนะแน่นอนฉันเคยใช้ละ
อ่ะเห็นไหมก็คิดอย่างเงี้ยสมัยนี้วิวัฒนาการขนาดไหนแล้วตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณภาพไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนาไม่ลอยไม่วอกไม่มัน
แน่ใจ
แน่ใจไม่เชื่อคุณแม่ก็ลองทาที่หลังมือสิคะ
อ่ะ ลองดูก็ได้ อืม เออ ใช่ใช่เนื้อบางเบาเนาะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะอย่างที่เธอบอกและที่สำคัญนี่ไม่วอกด้วยอย่างเงี้ยพอเวลาทาแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะแต่งหน้าได้ง่ายมากขึ้นเลยทีเดียวนะโอ้ดีจริงๆเลยเล็กเออเออ
ใช่ เห็นไหมคะเป็นอย่างที่หนูพูดไหมคะ
ใช่แหมเธอนี่นะเก่งมากๆที่ช่วยแนะนำอะไรที่มันดีๆอย่างเงี้ยนะไม่งั้นฉันก็คงจะโง่เง่าอยู่อย่างนั้นนะก็กลัวไปหมดเลยนะไอ้เรื่องกันแดดเนี่ยเพราะเคยเจออะไรที่มันไม่ดีแต่อย่างนี้
ดีค่ะ
แหมต้องขอบอกเลยนะว่ารับประกันคำประกันรับรองยืนยันให้คำมั่นการันตี
อิทังเม สัปปริวาโหตุอุ้ยทาไปจะได้สวยๆจะได้สวยๆท่องไว้ลูกนะโมอมตังนะอมตังไว้แล้วนอนทาก่อนนอนนะเลิศจริงๆที่จะบอกให้ ใครละมาดึกตอนนี้ต้องไม่ใช่ใครแน่ๆ
จ้าแอ
<laughs> มีอะไรคะคุณแม่คะ
แม่ลืมอ่ะ
ลืมตาลืมอยู่
ลืมอยู่ไง ลืมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ลืมอะไรล่ะคะ
เอ้ย นี่ไงลืมมันเนี้ยนี่แหละ ว่าจะถามมันเนี้ยว่าใช้ยังไงอ่ะบอกหน่อยสิ
เอ๊ะ ซีต้า Professional Overnight Reboot Cream
เออ
หนูก็เพิ่ง เอ๊ะแต่ก่อนคุณแม่ใช้มาก่อนแล้ว3วันนะคะแล้วก็หนูก็เพิ่งอธิบายคุณแม่ฟังไปวันนี้3รอบด้วยกัน
ยัง เธอยังไม่ได้พูดอะไรกับฉันเลยแม้แต่นิดเดียวจะบ้าหรือยังไงอ่ะ
สงสัยเนี่ยคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วล่ะค่ะ
อืม
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละหนูอธิบายอีกรอบก็ได้คุณแม่นี่เป็นเพราะคุณแม่นะซีต้า Professional Overnight Reboot Cream เนี่ยนะคะเขาเป็นครีมทาก่อนนอนนะคะแล้วก็ถ้าทาบางเนี่ยก็เป็นบำรุงถ้าทาหนาเนี่ยก็เป็นมาร์กหน้าเพื่อที่บำรุงเพิ่ม
อืม ค่ะ
double ประสิทธิภาพเข้าไปอีก
อ๋อเข้าใจและ
ใช่
นะเดี๋ยวจะไปใช้ดูแล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
เพิ่งบอกไปเนาะ <laughs> เอาอย่างนี้นะคะคุณแม่ขาใช้นะบอกไปแล้วก็คือทาบางเป็นบำรุงทาหนาเป็นนั่นแหละทำให้แบบว่ามาร์ก double แต่ว่าที่สำคัญนะอยากจะบอกคุณแม่อีกอย่างหนึ่งคือประสิทธิภาพของมันคืออะไร
เออ
มึงว่าบอกไปแล้วจะงงไหมวะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือว่าคุณแม่ขาตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดหลายตัวซึ่งมีประโยชน์มาก shea butter เอยน้ำมันมะกอกเอยวิตามินเอยอะไรหลายๆตัวซึ่งแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกเยอะเลยค่ะเป็น10เป็นร้อย
อืม
พวกนี้ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยถ้าชั้นใต้ผิวอิลาสตินเต่งตึงฟูขึ้นมาเลยล่ะค่ะแล้วก็ย้อนวัยแล้วก็ขาวกระจ่างใสภายใน
เหรอเหรอ
2-3 อาทิตย์
อืม
ประสิทธิภาพดีมากไม่เหมือนพวกขาวพาปุ๊บขาวปุ๊บปั๊บเนี่ยโกหกหนูบอกได้เลย
ค่ะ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 เข้าใจ
แล้วก็ผิวเราเนี่ยจะมีความฉ่ำน้ำเห็นไหมผิวมันผิวสาวแรกรุ่นเนี่ยแม่ทาขนาดหน้าเหี่ยวๆตอนแรกยังตึงเลยคุณแม่ค่ะ
อืม เออ
นี่แหละค่ะของเขาดีอย่างนี้เลยล่ะค่ะคุณแม่ค่ะ
เออเข้าใจละเออ
แล้วก็นี่ทาเสร็จนะก่อนนอนลันลาลันลาลันลา
เออเดี๋ยวฉันจะไปทาละลาละลาดีกว่าเนอะ
แต่คุณแม่ทำท่าลันลาสิคะ
ดีดี ละลา
ฉัน
เออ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 โอเค
ว่าเราพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลกันเดินค่ะ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยฉันสบายดีฉันให้ฉันพาไปโรงพยาบาลทำไม เถินไม่รู้เรื่อง
หนูว่าต้องไปแล้วล่ะค่ะคุณแม่ขาเพื่อจะไปเช็คอะไรนิดนึงก็ดีไงคะ
ไม่เอาละ ฉันไปดีกว่าฉันจะไปทาครีมลันลาลันลา good night นะหลับฝันดีลันลา
ฉันว่าลาลันแล้ววะเฮ้ย <laughs> แล้วว่าแบบแปลกๆแล้วนะแม่เราเนี่ยเนาะสงสัยจะต้องแพ้อะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> โอ้ย แกว่าใคร ฉันว่าอีคุณแม่หล่อนไปหยิบครีมมาเลยแล้วก็ไปเปิดประตูเลยฉันว่าใช่แน่นอนชัวร์ปั๊บ มีอะไรเหรอคะคุณแม่ลืมอะไรคะ
แม่ลืมอ่ะ
ลืมตา
ลืมอยู่แล้ว
ลืมอะไรล่ะ
ลืมครีมอ่ะ
ครีมอ้าวคุณแม่จะไปไขประแจจะไปอะไรเหรอคะ
ไม่ครีมลันลาครีมทาหน้า
อ๋อครีมลันลา
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ไง
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ครีมลันลา Overnight Cream
โอ้ยที่
ซีต้า Professional Overnight Cream
เอ๊ะตบมือถูกต้องอะไร
เห็นไหม เดี๋ยวฉันจะไปทาให้สวย Good Night จริงๆตอนเนี้ย
ฉันว่าเสียเวลานอนดีกว่าอย่าไปแบบอะไรกับคุณนายเขาเลยโอ๊ย
ลืมอ่ะ
ลืมอะไรคะ
ลืมพูด
ว่า
รับประกันคำประกันรับรองยืนยันให้คำมั่นการันตี
ไปละ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ดีๆก็เดินมาแบบ